โอเค สวัสดีชาวโลกนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการรีวิวมือถือที่ดีที่สุดในโลกนะ พบกับผมเองประวิทย์นะจ๊ะ เป็นใครไม่สำคัญเรารักในสิ่งเดียวกัน โอเค อย่างแรกที่เราจะทำก็คือเปิดกล่อง เดี๋ยวเรามาดูกล่องข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเป็นไงมั่ง เปิดกล่องมาก็เจอตัวเครื่องเอาพักเอาไว้ก่อน อย่างแรกที่เราเห็นที่เราเจอเลยคือคู่มือเข็มจิ้มซิม ต่อไปก็จะเป็นหูฟังนี่เขาก็จะให้มาแบบคล้ายของ EarPods อะมันเป็นยางเนี่ยก็คือให้ความนุ่มสบายไม่เจ็บหู นี่ก็คือสายชาร์จ คือคุณภาพเนี่ยให้มาดีมาก ตัววัสดุของสายดูจากตัวขั้วต้นขั้วสายเนี่ยรับรองว่าไม่ขาดง่ายแน่นอน ถ้าเกิดไม่ได้เราไม่ได้ใช้แบบพิเรนตีลังกาชาร์จ ห้อยโหนกับสลิงอะแดปเตอร์ชาร์จนี่เขาเคลมไว้เลยนะครับว่ามัน fast charge ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เต็มได้ภายในเวลาชั่วโมง สี่สิบ นาทีหรือหรือไม่เกิน สอง ชั่วโมงเนี่ยแหละ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ผมเรียกว่ามันอ่ะแหนบที่เอาไว้ดึงตัวไส้ของปากกา เขาก็จะให้หัวปากกาเปลี่ยนประมาณ ห้า อัน ต่อไปเรามาดูตัวเครื่องตัวพระเอกของเรา มันช่างหรูหราฟู่ฟ้าสวยฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวซะเหลือเกิน ดูด้านหลังเนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ มันโหมันแวววาวมาก ให้อารมณ์ feel แบบประมาณ เอส หก อะฮะ กระจกด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกโค้ง เพื่อรับกับการใช้งานถือได้ได้กระชับมือขึ้น ผมลองใช้ดูแล้วเนี่ย ผมบอกตรงเลยว่ามันเป็นจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้วที่ผมรู้สึกว่ามันจับกระชับมืออะอ่า ผมเคยจับตัวจอใหญ่ ห้าจุดห้า ห้าจุดเจ็ด มาเยอะอะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังรู้สึกว่าถือเล่นมือเดียวยากครับ ยังไงมันก็คือสมาร์ทโฟนที่จอใหญ่ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มือเล็กหรือผู้หญิงก็อาจจะรู้สึกว่ามันใช้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ วัสดุตัวเครื่องเนี่ยครับ ขอบของเครื่องเนี่ย ตัว body ของเครื่องเนี่ยทำจากโลหะชนิดไวเบเนียมผสม adamantium นะครับ ก็ความแข็งแรงทนทาน สามารถกันรอยขีดข่วนกันรอยกระแทกได้ตกก็บุบนิดเดียว อืม ข้างหลังเนี่ยก็ตกเนี่ยมีแตกแน่นอนก็ใส่เป็นเคสใสๆอย่างที่ผมใส่เนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยก็ก็ยังโอเคนะให้ความอุ่นใจได้บ้างรอบตัวเครื่องเนี่ยด้านล่างเนี่ยแน่นอนเนี่ยเป็นหูฟัง สามจุดห้า ช่องชาร์จลำโพง ปากกา อันนี้คือต้องกดทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะดีดตัวออกมา แล้วเราก็ดึงมันออกมา เดี๋ยวเราจะมาอธิบายปากกากันอีกทีหนึ่งทีหลังอ่าอันนี้คือปุ่ม power ฝั่งนี้ก็จะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียง ข้างบนนี่คือ eject SIM ใส่ซิม nano SIM แต่ว่าไม่สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ ไมค์ตัวที่สอง ด้านหลังก็จะเป็นกล้อง สิบหก ล้าน ไฟแฟลช heart rate sensor ข้างหน้าก็จะมีปุ่ม Home ปุ่ม Recent App แล้วก็ Black อ่าข้างบนเป็นลำโพง กล้องหน้า เซนเซอร์ต่างๆนานา แล้วก็ไฟ notification ดูการสแกนนิ้วของของ Note ห้า ดูซิว่ามันจะเร็วแค่ไหน หนึ่ง สอง เร็วไหมฮะ เร็วไหมฮะ โอ้โห เร็วจริงๆนะฮะ เอาใหม่นะครับ หนึ่ง สอง เร็วนะครับเร็วใช้ได้เลยถือว่า ตอบสนองได้ดีนะฮะ อย่างแรกที่ต้องตกใจเลยคือ เป็นจอความละเอียด ทู เค ที่สวยมากอะ่ะผมใครจะว่าอวยก็ช่างอะ่ะแต่แต่ผมเล่นอะ่ะผมซื้อเองอะ่ะผมผมซื้อเองผม ผมซื้ออะ่ะเออสมมติว่าถ้าผมเปิดดูรูปนะคุณจะรู้เลยว่าการแสดงผลของของหน้าจอเนี่ยมีผลมากในการที่เราจะดูรูปหรือเล่นเกมสมมติดูเราดูรูปเนาะเนี่ยรูปที่ผมถ่ายไว้เนี่ยรูปพวกนี้ส่วนใหญ่ผมถ่ายจากอ่า กล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วผมก็เอาลงเนี่ยผมชอบดูในเนี้ยผมรู้สึกว่ามันแสดงความละเอียดได้ได้ดีนะอืม แหม่ ความคือจอคือความดำก็คือดำอะฮะดำก็คือดำปื๊ดๆเลยอะเนี่ยฮะ เนี่ยดำคือดำคือแสดงผลได้แบบว่าดีมาก อย่างเวลาเนี่ยผมซูมอย่างเงี้ยเห็นไหมผมก็สามารถดูรายละเอียดได้แบบหืมนะ คือหายห่วงอะ เดี๋ยวนี้แบบว่ากล้องกล้อง mirrorless กล้องอะไรก็ตามเดี๋ยวนี้เขาก็มี Wi-Fi หมดละ ซึ่งมันค่อนข้างจะดีอ่ะมันตอบรับตอบโจทย์ได้ดีเวลาเราถ่ายรูปเราอาจจะดูที่หลังจอของกล้องแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ละเอียดอ่ะส่ง Wi-Fi มามาที่ตัวมือถือแล้วเราเห็นโอ้โหเราสามารถปรับแต่งได้เยอะมากเพราะว่าจอมันมีความละเอียดสูงมาก แล้วสามารถปรับหน้าจอเนี่ยให้มันสมจริงกับภาพที่เราถ่ายปุ๊บเรามาดูเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นเลยรายละเอียด detail นู่นนั่นนี่ แล้วเราสามารถ ใช้แอปในเนี้ยปรับแต่งภาพได้อีกชั้นหนึ่งด้วยแล้วก่อนที่เราจะโพสต์เนี่ยเราโอ้โหแน่นอน โพสต์ยังไงก็คือได้อย่างนั้นเลยเนี่ยแหละคือข้อดีของจอที่มีคุณภาพ Note ห้าตัวเนี้ยรองรับ แอล ที อี สี่ จี จับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีมากดูดูสัญญาณ Wi-Fi ข้างบนเห็นไหมฮะคือจับเต็มตลอดเลยคือห้องผมเนี่ยมันมันเป็นห้องที่ทึบมากจริงๆแล้วก็สัญญาณ Wi-Fi เนี่ย Wi-Fi router ตัว router จริงๆอ่ะอยู่อีกห้องนึงซึ่งกว่ามันจะมาถึงห้องผมอ่ะถ้าเป็นปกติเนี่ยผมใช้มือถือตัวอื่นอ่ะแต่ผมไม่พาดพิงนะว่ามือถือรุ่นไหนอ่ะมันจะจับสัญญาณได้ก็คือประมาณสองขีดหรือสามขีดคือมันจะไม่มันจะไม่เต็มแล้วมันก็จะสวิงลงสวิงขึ้นสวิงลงอยู่เงี้ยแต่อันเนี้ยมันสามารถจับได้คงที่แล้วก็นิ่งตลอดเกือบเต็มกับเต็มอ่ะเอออันนี้ผมผมลองใช้มาประมาณจะเดือนนึงแล้วอืมรู้สึกดีอะรู้สึกว่ามันมันมันไม่มีปัญหาอะไรใดๆเลยนะถ้าเรื่องการเล่นโซเชียลมีเดียมือถือรุ่นราคาระดับประมาณเนี้ยมันมันผ่านอยู่แล้วการเล่นโซช่วงโซเชียลเนี่ยอะที่เราเล่นบ่อยๆคือ Facebook Facebook ปุ๊บเข้าปุ๊บเนี่ยอะมาเลยเห็นไหม มาแบบด้วยความเร็วคือแบบว่า บางทีเราเราหายใจไปเฮือกนึงเนี่ยมันยังเร็วกว่ามันยังหายใจเร็วกว่าเราอะเออมันมาเลยอะ เนี่ย คือคุณไม่ต้องห่วงว่ามันโซเชียลมันจะแบบติดขัดไหมหรืออะไรคุณไม่มีความแบบคุณไม่มีความหงุดหงิดแน่นอนก็อ่ะไลน์อย่างเงี้ย เร็วมากเห็นไหม โหลดเร็วมาก แล้วก็ลื่นด้วยปะแตะปุ๊บมาปั๊บแตะปิด back กลับมารวดเร็ว ไม่ต้องห่วงเลย Facebook Message เห็นไหมเร็วมาก สามารถแบบหืมนะ แล้วโหลดรูปเร็วมาก รูปที่แบบว่าเขาส่งรูปมาหรืออะไรพวกเนี้ยเร็วนะครับ เรื่องกล้องถ่ายรูป <laughs> ผมค่อนข้างแบบชอบนะ สำหรับตัวเนี้ย คือพูดอะไรมันก็ดูเหมือนดีไปหมดอะก็ของมันดีจริงผมก็ต้องบอกว่ามันดีปะเอออ่ะเดี๋ยวอ่ะอย่างเงี้ย กล้องหน้า เห็นไหม อ่ะอย่างอ่ะอย่างข้างบนนี้ไม่มีไฟใช่ไหมเดี๋ยวผมปิดไฟดีกว่าปึ๊บ เห็นไหม คุณเห็นไหม ถ่ายในที่มืดนี่แม่งแบบนะ คือคือในห้องผมอะแสงน้อยนะไอ้ที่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 เห็นที่เห็นบนเพดานเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นแสงอาทิตย์ที่แบบลอดม่านมาแบบแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบบางมากอะเออแต่ว่ากล้องอะมันสามารถเก็บแสงน้อยตรงเนี้ยได้ดีมากคือเห็นไหมคือถ้าสมมุติว่าเรามองมองตัวเราเนี่ยคุณมองคุณมอง คุณมองผ่านกล้องเนี่ยกล้องที่ผมถ่าย ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคลิปเนี่ยมันมืดหมดเลยเนี่ยคือสภาพแสงที่เห็นจริงๆแต่ว่า กล้องของ Note ห้านี่แหมเก็บรายละเอียดเก็บแสงอะไรได้แบบว่าดีอะ มีโหมดหลายอย่างอะนะก็ลองไปเล่นดูอะผมก็ไม่ ไม่คือมันยังมีแบบที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะว่าอยากได้โหมดแบบไหนอะไรมาเล่นเงี้ยเราก็ลองเข้าไปกดดูได้นะ กล้องหลังเนี่ยผมชอบมากเลยโหมดที่ผมชอบเลยคือโหมด Pro เพราะว่าผมเป็นคนใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ อยู่แล้วด้วยสามารถปรับตัว Speed Shutter ได้ ไอ เอส โอ White Balance อันนี้ก็จะเป็นเหมือน อารมณ์ของการ แสดงผลของภาพอะครับ คือเราอยากได้แบบเราปรับไว้ก่อนแล้วอะแล้วเราก็มาถ่าย ปรับ ก่อนได้เลยแล้วเราสามารถเห็นภาพก่อนที่เราจะถ่ายได้เลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าดีอะ ถือว่าโอเคอะอืมบางทีมันมันสามารถจบหลังกล้องได้เลยแล้วก็ ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งมันก็มีให้ใช้อ่ะก็ลองไปเล่นดูแต่หลักๆผมก็จะใช้โหมดอัตโนมัติหรือไม่ก็โหมด Pro ที่หวังพึ่งได้นะฮะเรื่องวิดีโอ Note Note ห้านี่ผมคือไว้ใจได้อะสามารถเอาไปถ่ายรีวิวถ่ายเที่ยวถ่ายไลฟ์ Facebook ถ่ายรีวิวอะไรได้เยอะมากนะครับจากที่ลองประสิทธิภาพของกล้องของมันแล้วผมว่ามันมันเหลือคือถ้าในสภาพแสงที่ดีๆอ่ะผมสามารถเอามาใช้แทน ดี เอส แอล อาร์ ได้อ่ะอืมในบางกรณีในบางโอกาสไม่ได้แบบสะดวกในการนำกล้องมาหรืออะไรเงี้ยมันมันหวังพึ่งได้อ่ะมันไว้ใจได้อ่ะเอางี้ดีกว่านะครับ จี พี เอส Test นี่ใช้ในการนำทางพอมันต่อติด Google Map แล้วเนี่ยเวลาผมขับรถหรือนำทางมันนำทางผมเนี่ยคือมันไม่พลาดอ่ะ มันพลาดมันก็พลาดน้อยมากมันคือมันแทบจะไม่พลาดเลยผมขับอยู่ตรงไหนมันจับว่าผมอยู่ตรงนั้นอ่ะ คือเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะขับเลยแล้วมันก็เพิ่งจะจับว่าเราเพิ่งจะมาผมค่อนข้างแบบประทับใจแล้วก็หวังพึ่งได้สเปคเครื่องตัวนี้เป็น Android ห้า จุดศูนย์จุดหนึ่ง ตอนเปิดตัวแต่ว่าตอนนี้ที่ผมได้มามันอัพเป็น หกจุดศูนย์ Marshmallow แล้วเรียบร้อย หน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด คิว เอช ดี ก็คือความละเอียด ทู เค อะนะฮะ ห้าหนึ่งแปด พี พี ไอ ซี พี ยู ของเครื่องนี้ก็คือ Exynos เจ็ดสี่สองศูนย์ สิบสี่ นาโนเมตร Octa Core ที่เป็น สี่ แกน สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็อีก สี่ แกนที่เป็น หนึ่งจุดห้า หกสิบสี่ บิต แบ่งการใช้งานจัดการทรัพยากรพลังงานกันอย่างลงตัว จี พี ยู เป็น Mali ที เจ็ดหกศูนย์ แรม ดี ดี อาร์ สี่ ซึ่งเป็นแรมที่ดีอ่ะ คือแรมที่แรงอ่ะ สี่ กิก ให้มาแบบเหลือๆ เปิดแอปได้หลายๆแอปพร้อมกัน เปิดพวกหน้าเว็บพร้อมกันได้หลายหน้าเว็บ คือแทบจะไม่ต้องโหลดใหม่เลย หน่วยความจำอยู่ สอง สอง สเปค ก็คือ สามสิบสอง กับ หกสิบสี่ กิก คือมันเพิ่มเมมไม่ได้ก็จริง แต่ว่าก็สามารถใส่ โอ ที จี ได้ จะเป็น Dual Flash Drive ก็สามารถเอามาใช้ได้ แต่ว่ามันมันก็ไม่สะดวกเท่ากับ เอส ดี card นั่นแหละ ผมเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องต้องตัดช่อง Micro เอส ดี card ออก เขาต้องการให้เครื่องมันมีความเสถียร คือต่อให้ เอส ดี card แรงแค่ไหนก็ตาม มันก็ทำให้เครื่องอ่ะมันช้า เพราะว่ามันไม่มีทางสู้ storage ที่อยู่ในเครื่องได้ในการเขียนในการอ่านเนี่ยเขาก็เลยตัดปัญหาตอนนั้นออกไป ซึ่งบางคนก็ไม่ชอบอ่ะ เออ มันไม่สะดวกอ่ะ เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยความจุ สามพัน แอมป์เพียงพอไหมสำหรับผมผมเพียงพออยู่แล้ว ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราไม่ได้เล่นทั้งตลอดเวลา มันเหลือๆอยู่แล้วอะฮะ วันหนึ่งใช้แค่โซช่องโซเชียลอย่างเงี้ย เล่น Facebook ถ่ายรูปแล้วก็อัพเช็คอินเหลือๆวันหนึ่ง แต่ถ้าเล่นเกมคุณก็พก power bank อ่ะ ก็ถอดแบตไม่ได้ คือแบตเขาผลิตมาเนี่ยมันมีมาตรฐานอยู่แล้ว มันไม่ได้ว่าจะเสื่อมกันภายในเดือน สอง เดือนหรือปีหนึ่งอะไรเงี้ย คือถ้าเราใช้มันดีอ่ะ ไม่ชาร์จไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันอยู่ได้นานอยู่แล้วครับ แล้วอีกอย่างมันมีระบบ fast charge ที่รวดเร็วอ่ะ คือเราชาร์จแค่ไม่เกิน สอง ชั่วโมงเราเต็มแล้วใช้ได้ต่อยาวๆ นี่คือเป็นข้อดีที่เขาเอามาทดแทนสิ่งที่เขาตัดออกไป แล้วเรื่องที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งเลยนะ แบบไม่พูดไม่ได้เลยคือเรื่องปากกาอ่ะอย่างสมมติว่าเราล็อกหน้าจออยู่แบบนี้ใช่ไหมเฮ้ยอาจจะมีอะไรเร่งด่วนแล้วเราต้องจดอ่ะเนี่ยเรากดปากกาปุ๊บออกมาปุ๊บเราดึงออกมาปั๊บเราสามารถเขียนหน้าจอได้ทันทีเลยนะ อ่าวันนี้ มี นัด ประชุม บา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 อะไรก็ว่าไปอ่าอาจจะ ลูกค้าอาจจะให้จดเบอร์อ่าเบอร์ศูนย์แปดศูนย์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 อะไรก็ว่าไป คือแบบดึงปุ๊บเราไม่ต้องปลดล็อกหรือกดเข้าองค์เข้าแอปเลยเลยสามารถจดได้ทันที คือถ้ามันเร่งด่วนมันสามารถ คือมันไว้ใจได้อะคือก่อนหน้านี้ผมเข้าใจว่า Note Series ก่อนหน้านี้มันก็ยังแบบว่าเอ้ยดึงปากกามา แล้วก็ต้องมากดเข้าองค์เข้าแอปอะไรแล้วก็มาจด แต่เนี่ยดึงปุ๊บสามารถจดได้เลยไม่ต้องมาลกรายการเข้าองค์เข้าแอปอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้จำเป็นนี่เรากดเข้าองค์เข้าแอปมันก็ไม่ต่างกัน แต่ว่าผมมองว่าช่วยให้ชีวิตมันง่ายขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะฮะ ฟังก์ชันของปากกาปกติเลย มีแอปทุกอย่างอะเหมือนพวกโน้ตรุ่นก่อนๆโน้ตสี่โน้ตสามปกติ ไม่ได้มีอะไรแปลกแหวกแนว มันก็เยอะอะคือผมไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันของโน้ตมากเท่าไหร่อะแต่คนใช้ส่วนมากก็จะรู้ว่ามันมันมีอะไรบ้างไม่มีอะไรบ้างแต่หลักๆ คือที่ผมสนใจอ่ะก็คือเรื่องที่ตอนเราล็อกหน้าจอแล้วเราเปิดออกมาแล้วเราสามารถเขียนได้เลยเนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยครับต่อไปเราจะมาทดสอบเกมกันเกมที่เราจะเล่นคือ Nova สาม part นี้ก็จะเป็นการทดสอบภาพ กราฟิกของเกม การรันของ ซี พี ยู แล้วก็ทดสอบลำโพงด้วย อ่าลำโพงนี่ผมเปิดสุดเลยนะ
Folsom's death should have marked the Dominion's demise, but after four years of intensive fighting, the Nova Rebels still struggled for human independence.
สุดยอด แม่ เสียงมีทั้งเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมมีหมดทุกอย่างเลยฮะ
Warden to actual. Please respond. Yelena, do you read me?
เห็นไหมฮะ
Damn.
ลื่นนะถือว่าลื่นอยู่นะ และการแสดงผลจอ ทู เค นี่ก็เนียนใส โหดูครับดูการแสดงผลครับ ดูการแสดงผลของควันของอะไรครับ หายห่วงเลย กระโดด
Follow my lead. Keep up the suppressive fire. Soldier, what the hell are you?
ไปไปไป สอยไปสิสอย
Way to go, Commander.
โหถือว่าลื่นมากอ่ะก็คือแบบโอ้เล่นได้จบผ่านด่าน ผ่านแน่นอนเกมเรื่องเกมเรื่องเสียงเรื่อง ระบบ touch screen multi อะไรทุกอย่างผมว่ามันอ่ะผมว่าเล่นเกมมันอ่ะตัวเนี้ยบอกเลย นี่ไง นี่ไง สไปดี้สิครับ ยังไงดี ยังไงดี เบรด จะตายแล้ว จะตายแล้ว เรียบร้อย ไม่น่ารอดครับผม ต่อสิครับ ต่อ ถามว่าข้างหลังร้อนไหม ไม่ร้อนนะฮะที่เกมที่ทุกทุกคนได้เห็นเนี่ยที่ผมเล่นไปทั้งหมดว่าอุ่นๆนะคือไม่ได้ร้อนจี๋ไม่ได้อะไรมากมายอย่างว่าแหละฮะมันเป็นกระจกอ่ะมันร้อนเร็วเย็นเร็วอยู่แล้วอ่ะแต่มันไม่ได้ร้อนแบบว่าลวกมืออะไรขนาดนั้นเพราะว่า ซี พี ยู Exynos มันมันจัดการทรัพยากรได้ดีอยู่แล้วจัดการเรื่องความร้อนได้ดีอยู่แล้วสรุปเลยนะฮะตอนเนี้ย Note ห้าเนี่ยราคามันอยู่ประมาณที่ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้แหละแล้วแต่แล้วแต่ร้านนะแล้วแต่โปรโมชั่นแล้วก็ลองไปหาดูกันแต่ผมว่าคุ้ม ถ้าคุณจะซื้อมาแล้วมันมันตอบโจทย์หลายหลายด้านฮะทั้งเรื่องกล้องเรื่องปากกาเรื่องเกมถือจับการจับถือสำหรับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยจับกระชับมือความหรูหราเนี่ยถือออกมาเนี่ยไม่อายใครแน่นอนแล้วคุณสามารถใช้ได้ยาวแน่นอนเพราะว่าตัวเรือธงไม่มีคำว่าปล่อยลอยแพอยู่แล้วเทียบเท่าอ่ะไม่ต่างซีรีส์ S ก็คือเป็นตัวเรือธงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ปล่อยส่วนจุดข้อพิจารณามันมีแค่ไม่กี่อย่างอ่ะถ้าคุณรับตรงนี้คุณก็เหมาะกับตัวเนี้ยนะจุดข้อพิจารณาเพิ่มเมมไม่ได้มันตัดออกไปว่ามันมันลื่นแล้วมันรวดเร็วขึ้นมันทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานมันดีขึ้นคุณก็ต้องเลือกเอาแล้วก็แบตเตอรี่ถอดไม่ได้บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเป็นจุดข้อพิจารณาแต่ว่าส่วนตัวผมผมไม่หมายเรื่องแบตถอดได้หรือถอดไม่ได้อยู่แล้วเพราะทุกวันนี้เราแบตหมดเราก็ไม่ได้ถอดแบตข้างหลังเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตก้อนใหม่อยู่แล้ววันนี้มันใช้ power bank กันหมดแล้วอะนะเอ้ยแล้วถ้าเกิดว่าแบตมันเสื่อมอะคือผมจะบอกว่าแบตอะมันไม่ได้เสื่อมกันได้ง่ายๆอะครับคือทุกวันนี้การพัฒนาเทคโนโลยีทุกอย่างมันพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับคือถ้าแบตเสื่อมอะทางศูนย์ก็คือเอาไปเข้าศูนย์ก็เปลี่ยนแบตก็ไม่เท่าไหร่อะฮะเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบตแล้วมามาเปลี่ยนเองอะครับคือมันแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นอะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นสักแค่ไหนในการที่สามารถถอนเปลี่ยนแบตได้ความพอใจของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอะเนาะอันนี้ก็ส่วนตัวผมผมซื้อมาผมใช้เองแล้วผมก็คงจะไม่ขายอะคือผมผมเห็นแล้วว่าเออซื้อมาเนี่ยมันใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างจริงมาถ่ายรายการก็ได้ถ่ายไลฟ์ Facebook ก็ได้ถ่ายรีวิวถ่ายรูปก็ถ่ายออกมาดีก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วฝากติดตามกด subscribe เข้ามาสอบถามเม้นใต้คลิปหรือจะเข้ามาด่าผมก็ได้ผมอาจจะไม่ได้รีวิวดีแต่ผมก็ทำด้วยใจรักนะครับผมคือยังไงก็อยากจะขอโอกาสให้ทุกคนช่วยแนะนำติชมผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนผมหิวข้าวมากเลยยังไม่ได้กินข้าวเลยสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าของ Note ห้า ตอนนี้ก็ อิ่มกันละ มากินข้าวอยู่ในห้างห้างหนึ่ง แต่ ไม่บอกเราว่าห้างไหน เดี๋ยวโดนพาดพิงนะครับ ก็ดู ดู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  ดู frame rate แล้วก็ ดูเสียงที่เข้าไปในวิดีโอว่าเสียงดีไหมเพราะว่าเสียงรอบข้างผมค่อนข้างเสียงดังนะครับ เท่านี้แหละ อันนี้คือการ test กล้องหน้า การถ่ายวิดีโอกล้องหน้าของ Note ห้า ในที่แสงน้อยนะครับ ก็อยู่ในรถแล้วก็ขับรถช่วงตอนกลางคืน มีก็มีแสงก็แค่แสงบนถนนนะครับ แสงรถ แสงจากริมถนนที่เข้ามา ก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือกล้องหน้า การถ่ายวิดีโอก็ ก็อย่างที่เห็นนะ นะ แล้วก็เสียงก็ นั่นแหละตามที่ได้ยินเลยครับ การอัดเสียง โอเค งั้นก็เท่านี้ก่อน พอแล้ว พอแล้ว ครับอัดวิดีโอกล้องหลังครับ อัดวิดีโอกล้องหลังของ Note ห้า ใน ในรถนะคือตอนนี้อยู่ในรถอ่าตั้งกล้องไว้ในรถแล้วก็อัดไปข้างนอกอัดใช้กล้องหลังอัดไปด้านนอก ก็อย่างที่เห็นนะครับ การเก็บแสง flare แสงอะไรพวกนี้แสงรถแสงถนน frame rate แล้วก็เสียงที่ที่พูดเข้าไปว่ามันอัดเสียงดีแค่ไหนครับ อืม ก็เหมือนได้เป็นการทดสอบกันสั่นไปในตัวด้วยเพราะว่า ไว้ในในรถไว้ในตัวตัวที่หนีบของมือถือมันก็ มันก็ต้องสั่นค่อนข้างสั่นอยู่แล้วครับก็ได้ทดสอบระบบกันสั่นของกล้องหลังด้วย ว่ามันจะกันสั่นได้มีมากน้อยแค่ไหน อืม ประมาณนี้ เนาะ โอเค